สวัสดีครับมาพบกันในวันนี้นะครับมาวิเคราะห์กันหน่อยว่า 7 นัดที่ผ่านมาในพรีเมียร์ลีกผลงานของนายแอนกับสเปอร์นั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับคุณชอบและไม่ชอบตรงไหนวันนี้ผมก็จะมีมาแลกเปลี่ยนให้ฟังกันด้วยนะครับสำหรับการเล่นไป 7 นัดของสเปอร์นะฮะปรากฏว่า ตอนนี้อยู่อันดับที่ 9 ครับชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัดแล้วก็แพ้ 3 นัดยิงประตูได้ 14 ประตูเสีย 8 ประตูนะครับก็ถือว่าถ้าคิดค่าเฉลี่ยออกมาก็แปลว่านัดหนึ่งเนี่ยก็น่าจะทำได้ประมาณ 2 ประตูนะครับแล้วก็เสีย 1 ประตูก็จะเป็นสกอร์ประมาณสัก 2-1 2-1 อะไรอย่างเงี้ยนะครับการ เปรียบเทียบระหว่างลูกได้กับลูกเสียนะครับตอนนี้ก็มีอยู่ 10 แต้มนะฮะ ซึ่งดูแล้วก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่สำหรับผมนะครับการเล่นไป 7 นัดแล้วแพ้ถึง 3 นี่ถือว่าแพ้เยอะเกินไปนะครับในมุมมองของผมอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับว่าชอบและไม่ชอบอย่างไรกันบ้างก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับกับช่อง OFFSIDE ช่องนี้คอนเทนต์เรื่องเล่าในเล้าไก่ก็จะมาพูดคุยกันเรื่องราวของ Tottenham Hotspur แบบนี้นะครับ เรื่องที่ผมชอบก่อนนะครับมี 5 ข้อด้วยกันที่รวบรวมออกมานะครับข้อแรกก็คือ เซนเตอร์ของเราเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนรับไปเป็นรุกได้ด้วยนะครับถือว่ากองหลังสมัยใหม่นะฮะก็ต้องขึ้นไปทำเกมรุกได้ด้วยนะครับที่จริงแล้วจะบอกว่าสมัยใหม่ก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าย้อนกลับไปในยุคที่เยอรมันเล่นแบบลิเบโร่นะครับเขาก็มีกองหลังที่เป็นตัวกวาดตัวสุดท้ายนะครับแล้วก็สามารถขึ้นไปทำเกมรุกได้ด้วยเหมือนเป็น playmaker อีกคนหนึ่งในตัวได้เลยนะครับตอนนี้สเปอร์ก็มีการเล่นทำนองนี้นะครับในการตัดอ่านจังหวะ ดักเกมในแดนหลังนะครับแล้วก็เปลี่ยนจากรับเป็นรุกนะครับด้วยการพาบอลขึ้นไปเองหรือว่าจะเปิดบอลขึ้นไปก็แล้วแต่ถนัด สิ่งที่เห็นชัดเลยก็เป็นบทบาทของฟานเดอร์เฟนเนี่ยนะครับที่พาบอลจากแดนหลังขึ้นไปบ่อยๆนะครับแล้วก็ไปจ่ายให้กองหน้ายิงประตูได้อย่างเช่นจ่ายให้ซอนเนอร์มินยิงประตูเอฟเวอร์ตันได้ในเกมที่เราชนะ 4-0 หรือว่าที่ชัดที่สุดก็นัดที่เราชนะแมนยูเนี่ยครับที่ฟานเดอร์เฟนลากจากแดนตัวเองไปนะครับลากอย่างเมามันนะครับไปจนถึงสุดเส้นหลังแล้วก็หักเข้ามาให้เบรนแดนจอห์นสันยิงประตูเข้าไปนะครับนี่คือเรื่องราวของมิติการเล่นเกมรุกของกองหลังของเราที่เหมือนเป็นอาวุธสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่มัน work แล้วก็ทำงานให้เห็นเลยนะครับว่ามันเป็นผลครับข้อที่2ครับคือ สิ่งที่ผมชอบ นะฮะก็คือการมี playmaker 2คนที่ สลับบทบาทกันเล่นได้อย่างลงตัวทีเดียวครับอย่างคูลูเซฟสกี้แล้วก็เจมส์แมดิสันเราจะเห็นว่านายแอนมักจะให้ทั้งสองคนเนี่ยเล่นคู่กันนะครับแล้วก็ไม่ทับตำแหน่งกันนะครับก็จะเป็นลักษณะของการประสานงานกันได้นะฮะคูลูเซฟสกี้เองก็จะเป็นลักษณะของการขึ้นไปคอยพักบอลทำชิ่งให้กับเพื่อนๆนะครับเติมขึ้นไปทำเกมรุกหรือว่ายิงประตูได้ส่วนเจมส์แมดิสันก็จะเป็นการวางบอลนะครับหรือว่าการพาบอลเลี้ยงกินตัวแหวกไปนะครับแล้วก็ มีบางครั้งที่สอดขึ้นไปเป็นกองหน้าอีกตัวหนึ่งด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญการยิงไกลนะครับก็เริ่มที่จะกลับมาเป็นอาวุธของเขาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับจากเกมที่แพ้ไบรตันที่เราเห็นว่าเขากลับมายิงประตูได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับข้อที่3นะครับสิ่งที่ผมชอบก็คือการให้โอกาสของคนที่เหมือนกับจะล้มไปแล้วแล้วให้เขาลุกขึ้นมานะครับอย่างเช่นเบรนแดนจอห์นสันเนี่ยเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยว่าปิด IG ไปแล้วเสียความมั่นใจไปอย่างสุดๆไปแล้วนะครับในเกมที่แพ้อาร์เซนอลโดนโจมตีหนักมากแต่ว่าตอนนี้เขากลับมายิงได้6ประตูติดต่อกันกับสโมสรนะครับในทุกถ้วยแล้วก็ล่าสุดเนี่ยไปยิงทีมชาติด้วยนะครับในเกมที่ทีมชาติเวลส์บุกไปเสมอกับไอซ์แลนด์ได้2-2นะครับเขายิงประตูแรกให้กับเวลได้ในนาทีที่11ด้วยถือว่ายังยิงได้ต่อเนื่องนี่แหละครับนักเตะที่อายุยังน้อยๆนะฮะถ้าได้รับการ support ที่ดีให้โอกาสลงสนามแบบไม่ปิดกั้นนะ ทั้งที่นายแอนทำได้นะครับว่าเห็นว่าฟอร์มตกแล้วก็มีสภาพจิตใจที่ไม่พร้อมเลยแกก็สามารถที่จะ drop ได้แบบยาวๆแต่ว่าแกเลือกที่จะส่งลงต่อนะครับใครจะบอกว่าเป็นลูกรักอะไรยังไงไม่สนน่ะก็ถ้ามองว่า น่าจะมีทีเด็ดนะครับแล้วก็ช่วยทีมได้ในแผนของนายแอนเนี่ยเขาก็วางลงสนามแล้วก็ตอบแทนนะครับเห็นผลนะครับเป็นกำไรที่งามเลยตอนนี้นะครับก็มี 6-7 ประตูที่เห็นนะครับทั้งสโมสรและก็ทีมชาติ ข้อที่4ครับสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือการให้โอกาสดาวรุ่งนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชิเกรหรือว่าลูคัสเบิร์กวาลนะครับที่ซื้อเข้ามาแล้วหลายคนก็คงจะหวั่นใจนะครับว่านักเตะเหล่านี้อายุยังไม่เยอะเลยนะครับ18กัน19กันอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะมีโอกาสมากแค่ไหน น้าแอนก็พยายามที่จะผลักดันนะครับให้ได้ลงเล่น สัมผัสกับเกมอย่างเต็มที่โดยเฉพาะเกมยุโรปด้วยแล้วก็เกมบอลถ้วยในประเทศด้วยนะครับคือ ถ้าเป็นบอลถ้วยที่นอกเหนือจากพรีเมียร์ลีกก็ให้ลงเป็นตัวจริงซะส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับทั้งคู่นะฮะ รวมถึงวิลสันโอโดแบร์ด้วยนะแต่ว่าช่วงนี้ก็ยังเจ็บอยู่นะครับ ก็ได้เห็นนะฮะว่าแม้แต่ในเกมพรีเมียร์ลีกก็ยังมีส่วนร่วมอาจจะลงมาช่วงท้ายเกมบ้างอะไรอย่างเงี้ยไมกี้มัววิลแลนเชียอีกนะครับที่ยังไม่ได้พูดถึงนี่ก็อยู่ในข่ายเดียวกันทั้งหมดนะครับแต่ว่า ทั้ง ไมกี้มัวหรือว่าแลนเชียเนี่ยอาจจะได้รับโอกาสที่ลดหลั่นลงมาจาก พวกเบิร์กวาวอาชิเกรพวกนี้นะครับก็ยังไงก็ตามนะครับก็ยังในกลุ่มของดาวรุ่งที่นายแอนพร้อมที่จะผลักดันครับ ข้อที่5ครับได้เห็นมิติของโซลันเก้นะครับที่เริ่มที่จะเล่นร่วมกับเพื่อนๆได้อย่างรู้ใจมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากการเข้าฮอสทำประตูแล้วเนี่ยนะครับก็ยังเห็นว่าเขามีส่วนร่วมอื่นๆด้วยในการถอยฉีกลงมาแล้วก็พลิกบอลจ่ายให้กับเพื่อนได้สวยๆยิงแบบไม่ต้องจับก็มีมาแล้วนะฮะนี่ถือว่าเราก็ อยากจะเห็นนะครับมิติการเล่นของกองหน้าแบบนี้มานานแล้วนะครับโซลันกี้ก็พยายามที่จะปรับตัวอยู่นะครับอาจจะยังไม่มีความโดดเด่นตลอดทั้งเกมแต่ว่าพอได้เห็นบทบาทที่พอจะทำได้แบบนี้แล้วก็ให้กำลังใจเขานะครับเดี๋ยวก็คงจะเด่นขึ้นเด่นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเชื่อว่าประตูก็จะไหลมาเทมาแอสซิสต์ก็จะมาจากเขาเยอะแล้วก็ คู่แข่งก็จะตามประกบได้ยากอีกทีเนี้ยนะครับเมื่อโซลันกี้เล่นแบบนี้แล้วก็คงจะเป็นอาวุธอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้คู่แข่งนั้นนะครับน่าจะหนักใจทีเดียวนี่คือสิ่งที่ผมชอบทั้ง5ข้อนะครับมาดูกันว่าอะไรที่ผมไม่ชอบบ้างนะครับที่บอสทำเนี่ยนะ ข้อแรก คือการใช้โอกาสเปลืองนะครับแหมอันนี้มันก็นะ อาจจะอยู่เหนือการควบคุมสักนิดนึงแต่ว่ามันก็ต้องมีการกำชับกำชากันสักนิดหนึ่งครับว่าถ้ามีโอกาสเราต้องปิดให้ลงนะครับที่ผ่านมาเราเสียประโยชน์จากการใช้โอกาสเปลืองอย่างเช่นนัดแรกของฤดูกาลเนี่ยก็เห็นชัดว่าเราเล่นกับเลสเตอร์นะครับแล้วก็ได้ประตูขึ้นนำแต่ว่าทั้งครึ่งตลอดทั้งครึ่งเนี่ยเรามีโอกาสเยอะมากนะครับแต่ว่าก็หลุดลอย นะสุดท้ายก็โดนประตูตีเสมอนะครับก็ทำให้เรา เสีย2คะแนนไปแบบเปล่าๆปี้ๆเลยนะครับตั้งแต่นัดแรกนะครับแล้วก็อีกหลายนัดหลังจากนั้นมานะครับที่เราเห็นว่าควรจะได้ประตูเยอะแยะมากกว่านั้นนะครับเพื่อให้ทิ้งห่างแล้วก็ จะได้ เป็นความได้เปรียบนะครับในการที่จะกุมชัยชนะนะครับแต่ว่าหลายนัดก็ทำไม่ได้นะครับ ติโมไวเนอร์เองก็โดนสับโดน วิจารณ์ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วดูกันนะครับว่าหลังจากเบรกทีมชาติกลับมาแล้วนายแอนจะจัดทัพอย่างไรติโมไวเนอร์จะยังคงเป็นตัวจริงอยู่หรือไม่เมื่อซอนมินกลับมานะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวดูกันนะครับ ข้อที่2นะครับสิ่งที่ไม่ชอบก็คือลายสูงยังเสียวครับการดันกองหลังขึ้นไปเล่นสูงๆโอเคเราเข้าใจว่าดันไปเพื่ออะไรเราเข้าใจแล้วนะครับว่ามันจะได้มีเกมรุกที่ต่อเนื่องแต่ถ้าเราพลาดจากเกมรุกล่ะถ้า ตำแหน่งกองหน้ากองกลาง เบรกเกมไม่ทันล่ะแล้วโดนสวนกลับมาทำยังไงนะครับก็จะต้องไปวัดด้วยความเร็วตลอดอย่างนี้นะหรือนะครับฟานเดเฟนจะช่วยได้ทุกครั้งเหรอนะฮะอันนี้มันก็เป็นคำถามของแฟนบอลนะครับว่าการดันไหลขึ้นสูงแล้วมันมีโอกาสที่จะเสียประตูเยอะนะครับอันนี้ก็ต้องมีการปรับแล้วก็หาวิธีการแก้ไขว่าจะทำยังไงถ้ารักจะเล่นลายสูงอย่างนี้มันจะต้องมีการเตรียมแผน2ไว้ยังไงในขณะที่เสียบอลกลางทางนะครับข้อที่3นะครับผมมองว่ากองกลางตัวรับของเราเนี่ยยังไม่แน่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ตอนนี้เล่นกลางรับคนเดียวด้วยนะอาจจะเป็นเบนทันคูหรือบิซูมาสลับกันเนี่ยแล้ว ใครที่เป็นตัวจริงยังไม่แน่นอนเลยนะเอาจริงก็สับไปสับมานะครับคือฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงกันตลอดนะครับเสียบอลง่ายกันนะไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันเวลาเล่นกองกลางตัวรับตรงนี้มันเป็นหน้าที่ที่อันตรายนะถ้าหลุดจากตรงนี้ไปคือเข้าสู่พื้นที่อันตรายทันทีนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าก็ยังคง หลายๆนัดนะที่ยังเห็นแบบเล่นแบบชิลๆเล่นแบบไม่ได้ห่วงพะวงหลังเลยนะครับก็ยังครองบอลนานกันอยู่หน้าปากประตูตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะต้องเปลี่ยน mindset ตรงนี้ ใครที่ทำได้ก่อนระหว่างบิซูมากับเบนทันกูเนี่ยผมว่าก็จะได้เป็นตัวจริงยาวๆนะครับ ข้อที่4นะครับ เราก็ยังกลัวลูกตั้งเตะอยู่เหมือนเดิมนะครับลูกตั้งเตะเนี่ยโอ้โหชัดเลยในเกมที่เจอกับอาร์เซนอลนะครับนอร์ทลอนดอนเนี่ยนะฮะเกมก็ยังสู้กันได้อยู่แหละแต่ว่าเมื่อบอลมันตัดสินด้วยลูก set piece ลูกตั้งเตะอย่างเงี้ยนะครับมันก็จบเลยนะครับไม่มีอะไรที่จะแก้ตัวนะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งนี้นะครับเราไม่ต้องไปมองว่ามันเป็นวิถีของพวกบอลรองพวกทีมเล็กที่เขาเล่นกันทีมใหญ่เขาก็เล่นกันครับ ลูกที่เป็น จุดเด่นนะฮะสิ่งไหนที่จะนำไปสู่ประตูได้นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกเตะมุมลูกฟรีคิก หรือว่าอะไรก็ตาม ที่มันจะช่วยให้ ปรับเปลี่ยนจากเกมที่มันกำลังสูสีกลายเป็นได้เปรียบหรือจากที่เป็นรองให้กลับมา เสมอหรือ ขึ้นนำได้นะครับสิ่งนี้สิ่งที่เป็นที่เรียกว่าลูกเตะหรือว่าลูกนิ่งหรือลูก set piece แล้วแต่ใครจะเรียกและข้อที่ 5 ที่ควรจะปรับปรุงเลยก็คือแบ็คที่ชอบลอยนะครับเข้าใจว่าเล่นเกมรุกได้ดีชอบเล่นเกมรุกนะฮะทั้งปอโรทั้งอูโดกี้เนี่ยแหละแต่ว่าพอถึงเวลาที่จะต้องมารับแล้วไม่ใช่ว่าลงไม่ทันนะครับ การที่ลงมาทันแล้วก็ตามประจันหน้าตัวต่อตัวนี่ก็ยังเอาไม่อยู่นะครับหลอกนิดเดียวนิดๆหน่อยๆนี่ก็ไปละหลุดละอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อยากจะให้ไปเพิ่มนะทักษะในการเล่นเกมรับมากกว่านี้หน่อยนะครับอูโดกี้โปโรนะครับผลัดกันพลาดบ่อยมากๆถ้าเกิดว่าเราเติมจุดนี้เข้าไปได้นะครับสเปอร์ก็จะแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนนี่คือ5ชอบและ5ไม่ชอบครับสำหรับผลงานบอสแอนจ์ ปอสเตโคกลูนะครับในช่วงต้นฤดูกาลนี้ของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับช่อง OFFSIDE ช่องนี้สวัสดีครับ